สำหรับเธอคนนี้ค่ะเรียกได้ว่าจะหยิบจะจับจะทำอะไรเนี่ยก็กลายเป็นกระแสไปซะหมดเลยค่ะสำหรับลิซ่าBLACKPINKนะคะหรือว่าลิซ่าลลิษามโนบาลค่ะล่าสุดเนี่ยก็เพิ่งมีการปล่อยผลงานโซโล่เดี่ยวออกมาคือซิงเกิลก็จะเป็น Rockstar ใช่ไหมคะงานนี้เสื้อผ้าหน้าผมของเจ้าตัวเนี่ยเป็นที่พูดถึงหนักมากจนทำให้เหล่าบรรดาดีไซเนอร์ชาวจีนนะคะขอสร้างกระแสให้ตัวเองสักหน่อยขอเคลมหน่อยนั่นแหละค่ะด้วยการอ้างว่าลิซ่าเนี่ยก๊อปงานดีไซน์ของเธอไปใช้โดยไม่ขออนุญาตคือเธอคนนี้มีการระบุค่ะบอกว่าผลงาน Rockstar ของลิซ่าเนี่ยกลายเป็นประเด็นร้อนที่คนนำมาพูดถึงอย่างมากนับตั้งแต่ที่มีการเปิดตัวมิวสิกวิดีโอโดยเฉพาะเรื่องของแฟชั่นแล้วก็ดนตรีจนกระทั่งล่าสุดคุณผู้ชมค่ะในโลกโซเชียลมีเดียของจีนเนี่ยมีการเปิดประเด็นขึ้นมาค่ะบอกว่าดีไซเนอร์ชาวจีนคนหนึ่งเนี่ยใช้ชื่อว่าจิเวลวายนะคะได้มีการโพสต์ข้อความเคลมหนักมากบอกว่าลิซ่าเนี่ยไปลอกผลงานดีไซเนอร์ที่เธอออกแบบไว้นะคะตั้งแต่ปี 2020 ละอ่ะก็คือจะเป็นเสื้อสายเดี่ยวรูปดาวที่ใส่ในมิวสิกวิดีโอนั่นแหละค่ะก็คือนำรูปดาวเนี่ยมาใช้สื่อความเป็น rockstar ซึ่งการเคลมครั้งนี้เนี่ยได้เรียกความสนใจจากชาวจีนเป็นอย่างมากนะคะนอกจากดีไซเนอร์รายนี้เนี่ยคือมีการเปิดเผยรายละเอียดเพิ่มเติมบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยตั้งแต่ปี 2020 ถึงปี 2023 เนี่ยผลงานของเธอผลิตขึ้นที่ลอนดอนนะแล้วมีการส่งไปที่ต่างประเทศเพื่อถ่ายแบบด้วยทั้งสไตลิสต์ชาวเกาหลีหรือว่าอังกฤษเองก็ยืมรูปดาวของจิเววายเนี่ยแล้วก็แบบว่าเอาไปใช้นะคะไม่พอขโมยไอเดียก่อนที่จะถูกนำไปขายในสื่อต่างๆซึ่งเธอคนนี้ก็มีการบอกว่างานดีไซเนอร์ของเธอเนี่ยไม่ได้มีการจดลิขสิทธิ์ค่ะเพราะว่าแบรนด์ของเธอเองไม่ได้ดังมากนักในตลาดของเมืองจีนแล้วในช่วงครึ่งหลังของโรคระบาดโควิด -19 เนี่ยเธอเองก็เดินหน้าเข้าสู่วงการเครื่องสำอางแล้วก็หยุดทำเสื้อผ้านับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาซึ่งเธอบอกว่ากรณีของการลอกเลียนแบบหลายกรณีเนี่ยไม่ได้รับจัดการให้ถูกต้องเพราะว่าฉันมีการเปลี่ยนสายอาชีพแล้วแต่นั่นก็ไม่ได้เปลี่ยนความจริงที่ว่ามีการขโมยไอเดียของฉันเกิดขึ้นนี่อ่ะซึ่งอย่างไรก็ตามค่ะมีความคิดเห็นของชาวจีนมากมายที่เข้าไปแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะบอกว่ารูปดาวเนี่ยเอ้ามันไม่ใช่เรื่องปกติหรอกหรองานดีไซน์ของคุณก็ดูทื่อๆนะแต่ของลิซ่าเนี่ยเขามีการออกแบบให้เป็นห้าเหลี่ยมอยู่ด้านในด้วยแล้วก็ฉันมองว่าจริงๆแล้วเนี่ยดีไซน์ของลิซ่าเนี่ยดูน่าดึงดูดมากกว่ามันไม่เห็นเหมือนเป็นการลอกเลียนแบบเลยนะคะแล้วอีกอย่างความสามารถของสไตลิสต์เนี่ยก็อยู่คนละระดับกันแล้วมันไม่ได้เทียบกันได้เลยถ้าคุณเมินเฉยมาแล้วหลายเคสแต่คุณกลับมาสร้างความยุ่งยากกับลิซ่าเนี่ยนี่ไม่ใช่คุณว่าคุณกำลังต้องการหาแสงอยู่หรออะไรแบบนี้นะคะแล้วแน่นอนค่ะว่าบางคนก็บอกว่า ลิซ่าเอาจริงๆแล้วคือเขาไม่ได้อะไรเลยนะแล้วถ้าเธอบอกว่าไม่ได้จดลิขสิทธิ์ไว้งั้นใครๆก็พูดได้สิพูดได้เหมือนกันหมดสิว่าอ๋อเนี่ยฉันไม่ได้จดลิขสิทธิ์นะแต่ฉันเป็นคนออกแบบไว้คนแรกอะไรแบบนี้หรอซึ่งในความเป็นจริงแล้วเนี่ยเสื้อสายเดี่ยวหรือว่าคล้องคอถูกตัดเป็นรูปดาวเป็นดีไซน์ที่สามารถพบเห็นได้ทั่วไปเลยแล้วถ้ามีการไปค้นหาใน Google เนี่ยก็จะพบเสื้อสายเดี่ยวรูปดาวหลากหลายสีสันเลยหลากหลายเนื้อผ้าในรูปแบบที่แตกต่างกันตามแต่ละแบรนด์ที่ผลิตออกมาขายนั่นเองค่ะ
ไทยนิวสื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมทุกไลฟ์สไตล์มาเสิร์ฟให้คุณทุกวัน อย่าลืมกดติดตามข่าวด่วนคลิปดีๆ และสาระความบันเทิงครบรสได้ทุกช่องทางที่ไทยนิวส์ค่ะ